เริ่มกันด้วยกิจกรรมแรกนะครับ ได้มีการเปิดมหกรรม Skill Expo Thailand 2022 มิติใหม่ของการพัฒนาแรงงานไทย คุณภาพสู่โลกยุคใหม่ครั้งที่ 5 นะครับ ก็หวังเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้นวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีในอนาคต รวมทั้งยกระดับทักษะแรงงานไทย รองรับตลาดโลกนั่นเองนะครับ จัดเป็นครั้งที่ 5 นะครับ นั่นหมายถึงว่าจังหวัดเราเนี่ยก็เป็นที่ที่ 5 นะครับในการที่เขาจัดกิจกรรมนี้นั่นเองครับ วันนี้เองนะครับวันพฤหัสบดีที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ครับ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ นายสุเทพชิตยวงศ์นะครับ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิด มหกรรม Skill Expo Thailand 2022 นะครับ 2022 นะครับ มิติใหม่ของการพัฒนาแรงงานไทย คุณภาพนะครับสู่โลกยุคใหม่นะครับ ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 5 นะครับ ก็จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 16 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ โดยมีแขกผู้มีเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งนักเรียน นักศึกษาเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ ซึ่งสำหรับโครงการมหกรรม Skill Expo Thailand 2022 กระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ก็ได้จัดขึ้นทั้งหมด 5 แห่งด้วยกันนะครับ ก็ประกอบด้วยจังหวัดชลบุรี ขอนแก่น จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดนนทบุรีนะครับ และครั้งที่ 5 ก็จัดขึ้นที่นี่ครับ จังหวัดสงขลาครับ ซึ่งนายสุเทพ ชิตยวงศ์ครับ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ก็ได้เปิดเผยครับว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนั้น ได้ให้ความสำคัญ และมีนโยบายผลักดัน การยกระดับทักษะฝีมือแรงงาน ให้เป็นแรงงานคุณภาพ เพื่อเพิ่มศักยภาพให้แรงงานนั้นมีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และทักษะสูง ตลอดจนใช้ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ดังนั้นกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจึงได้จัดทำโครงการมหกรรม Skill Expo Thailand 2022 มิติใหม่ของการพัฒนาแรงงานไทย คุณภาพสู่โลกยุคใหม่ขึ้นมานะครับ โดยก็คาดหวังนะครับว่า ให้การจัดโครงการมหกรรม Skill Expo Thailand 2022 พัฒนาคนสู่โลกยุคใหม่ในครั้งนี้เนี่ยจะได้เป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ นวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีในอนาคต รวมทั้งเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนนักศึกษา ตลอดจนประชาชนที่เข้ามาชมงาน รวมถึงสถานประกอบกิจการ หรือภาคธุรกิจในพื้นที่ ได้ปรับตัวให้มีความพร้อมในการใช้เทคโนโลยีขับเคลื่อนประเทศ ซึ่งก็จะได้ส่งผลดีต่อภาพรวมเศรษฐกิจในระดับประเทศ จังหวัด ภูมิภาค และชุมชนนะครับ รองรับการปรับเปลี่ยนสู่อุตสาหกรรม และบริการแห่งอนาคตที่สร้างมูลค่าเพิ่มสูง ตลอดจนเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้แรงงานไทย และยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้า และบริการของไทย ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และการเปลี่ยนแปลงห่วงโซ่มูลค่าโลกนะครับ ซึ่งสำหรับกิจกรรมภายในงานก็ประกอบด้วย โซนสร้างสมรรถนะ ซึ่งก็จะได้มีการนะครับ สาธิตแข่งขันฝีมือแรงงาน พบกับกิจกรรมสาธิตการแข่งขันฝีมือแรงงาน 10 สาขา การสาธิตการฝึกอบรมระบบอัตโนมัติ และหุ่นยนต์ 6 สาขา และการสาธิตการทดสอบมาตรฐานสาขาแห่งอนาคต ในศตวรรษที่ 21 5 สาขาด้วยกันนะครับ เสริมภูมิคุ้มกัน ร่วมรับฟังเสวนาเพื่อให้ความรู้พัฒนาคนสู่โลกยุคใหม่ โดยเสวนาในหัวข้อ Crypto Trader อาชีพที่ต้องสร้างกลยุทธ์การเทรดนะครับ Vlogger อาชีพใหม่ยอดนิยมของยุค Digital Streamer จากนักเล่นเกมสู่อาชีพที่คนรุ่นใหม่ใฝ่ฝันนั่นเองนะครับ โซนมีเขาแบ่งเป็นโซนๆนะครับ โซนเติมเต็มองค์ความรู้ก็มีการจัดแสดงโลกเสมือนจริง เกษตรอัจฉริยะ และการพัฒนาประเทศตามแนวคิด BCG การจัดแสดงโลกเสมือนจริงผ่าน AR หรือ VR เทคโนโลยี IoT นะครับคือ Internet of Things นะครับสำหรับ Smart Farm และนิทรรศการการพัฒนาประเทศตามแนวคิด BCG ครับ นอกเหนือจากนี้แล้วก็ยังมีโซนต่อยอดความสำเร็จสู่เส้นทางอาชีพ พบที่ปรึกษาแนะนำอาชีพ หรือแนวทางการทำงานสำหรับอาชีพยุคดิจิทัล Gig Worker หรือ Digital Nomad Skill Expo Thailand 2022 มิติใหม่ของการพัฒนาแรงงานไทยคุณภาพสู่โลกยุคใหม่นะครับ ทั้งนี้โครงการมหกรรม Skill Expo Thailand 2022 มิติใหม่ของการพัฒนาแรงงานไทยคุณภาพสู่โลกยุคใหม่ ทางกระทรวงแรงงาน โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ได้จัดทำขึ้นทั้งหมด 5 แห่งด้วยกันนะครับ คือที่จังหวัดชลบุรี จังหวัดขอนแก่น จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ครั้งที่ 5 ก็จัดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะครับ ส่วนภาพที่เห็นตอนนี้ก็เป็นไหมนั่นเองนะฮะ สวยงามสีสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับ ก็มาทำเป็นอุปกรณ์ต่างๆ เป็นสบู่นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมสวย เป็นบาล์มลิปบาล์มนะฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะฮะ ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการที่จะพัฒนาสินค้าต่างๆขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะจัดจำหน่ายนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องรู้เท่าทันนะครับ ถึงสถานการณ์ต่างๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ผู้ที่ไปเข้าร่วมก็จะได้รับความรู้แล้วก็นำมาพัฒนานะครับ ในส่วนของที่ตัวเองถนัดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับนะฮะ มหกรรม Skill Expo Thailand 2022 นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2566 นะฮะที่ศูนย์ประชุมที่มอ.นะครับ